สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงบทบาทของ Wanda Maximoff หรือว่า Scarlet Witch ที่เราได้เห็นกันมาในหนังหมอแปลกภาคสองนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็คงจะได้รับชมภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness หรือว่าหมอแปลกภาคสองกันมาแล้วนั่นเอง สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมแนะนำให้ข้ามคลิปนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าจะมีการเปิดเผยเนื้อหาของหนังรวมไปถึงซีรีส์เรื่อง WandaVision ด้วยนะครับ ผมให้เวลาคุณสามวินาทีครับ โอเคถือว่าทุกคนหลังจากนี้นะครับได้ดูหนังและซีรีส์ทั้งสองเรื่องมาหมดแล้วนะครับ หลังจากหนังหมอแปลกภาคสองเข้าฉายนะครับก็เป็นธรรมดาที่แฟนๆของจักรวาล MCU เนี่ยจะร่วมพูดคุยประเด็นต่างๆของหนังนะครับซึ่งจากหนังเรื่องนี้นะครับประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นประเด็นของตัวละคร Wanda Maximoff หรือว่า Scarlet Witch นั่นเอง อย่างที่เราได้เห็นกันในหนังนะครับว่าตัวของวานด้าในหนังหมอแปลกภาคสองเนี่ยได้ turn ไปสาย dark แล้วทั้งไล่ฆ่าคนล่าข้ามจักรวาลเพื่อให้ได้สิ่งที่ตนเองเนี่ยต้องการอย่างไม่สนใจใครนะครับทำให้แฟนๆบางส่วนของ MCU เนี่ยเริ่มมีการแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยไอตัวละครนี้เนี่ยมันเห็นแก่ตัวจังเลย ลูกตัวเองก็ไม่มีจริงตั้งแต่แรก แต่ก็ทำคนอื่นเดือดร้อนไปทั่วนะครับ ซึ่งก็จะมีแฟนๆของวานด้าบางส่วนนะครับออกมาปกป้องตัวละครนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสีสันหลังการฉายหนังของ Marvel เลยนะครับ เนื่องจากประเด็นพวกนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูว่าวานด้าของพวกเราเนี่ยร้ายจริงๆเหรอ เห็นแก่ตัวจริงๆไหม หลังจากจบซีรีส์วานด้าวิชั่นนะครับวานด้าได้นำ Darkhold ของอากาธาไปเพื่อศึกษาว่าตัวเองเนี่ยเป็นใครหมายถึงว่าสการ์เล็ทวิชเนี่ยเป็นใครพลังคืออะไรกันแน่อย่างที่วานด้าได้บอกกับโมนิก้าไปในท้ายเรื่องว่าที่จริงฉันยังไม่เข้าใจพลังนี้ขอศึกษาก่อน
ที่จริงฉันยังไม่เข้าใจพลังนี้ ขอศึกษาก่อน
นั่นหมายความว่าเจตนาที่แท้จริงของวานด้าในท้ายซีรีส์เนี่ยคือการค้นหาตัวตนของตนเอง อ้าว แล้วอะไรล่ะที่ทำให้วานด้าคลั่งตามหาลูกเหมือนในหนังหมอแปลกภาคสอง ก็คงจะมีอยู่คำตอบเดียวนั่นแหละครับก็คือ Darkhold ได้เข้าไปครอบงำจิตใจของวานด้าเรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่าลึกๆแล้วตัวของวานด้าเองเนี่ยก็ยังคงแอบคิดเรื่องลูกอยู่ในใจอยู่บ้างนะครับซึ่งในซีรีส์เนี่ยเธอดูเหมือนจะ move on ได้แล้วก็จริงแต่ก็นั่นแหละครับวานด้ายังคงเป็นมนุษย์มันก็คงมีฝังใจกันบ้างนะครับและพอวานด้าได้แตะต้อง Darkhold เนี่ยและ Darkhold ทำให้เธอได้ยินเสียงของลูกๆเหมือนใน End Credit ของ WandaVision ทำให้ความรู้สึกที่คิดถึงลูกลึกๆในใจของเธอเนี่ยมันปะทุออกมาบวกกับจากคำพูดของหมอแปลกนะครับว่า Darkhold ทำให้ทุกสิ่งที่มันแตะต้องเสื่อมทรามลงทำให้จิตใจของวานด้าเนี่ย ถูกด้านมืดครอบงำและกลบด้านดีของตัวเธอเองไปนั่นเอง
มันทำให้ทุกสิ่งและทุกชีวิตที่มันแตะต้องเสื่อมทรามลง ชักอยากรู้ว่าคุณโดนอะไรบ้าง
ดาร์คโฮมีแต่ทำให้เห็นสัจธรรม ทุกสิ่งที่ฉันเสียไป สามารถกลับคืนมาได้
จากในตอนแรกนะครับที่ตั้งใจจะศึกษาพลังของตนเอง กลายเป็นว่า Darkhold ทำให้วานด้าหมกมุ่นเรื่องลูก และสุดท้ายก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนในหนังหมอแปลกนั่นเองครับ ซึ่งอำนาจของ Darkhold เรื่องการทำให้คนที่ใช้มันเนี่ยเข้าสู่ด้านมืดเนี่ยเราเองก็ได้เห็นตัวอย่างนอกเหนือจากวานด้าแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Strange แปดสามแปด ที่ใช้ Darkhold สิงฝันเพื่อหาวิธีชนะธานอสนะครับ โดยในตอนแรกเนี่ยมีเจตนาดีก็คือใช้เพื่อปกป้องโลกและปกป้องจักรวาล แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องขอให้ทีมอิลูมินาติฆ่าตัวเองทิ้งเพราะว่ากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะกลายเป็นภัยร้ายเพราะ Darkhold หรือจะเป็น Sinister Strange ที่สิงฝันแล้วก็คลั่งนะครับไล่ฆ่าตัวเองในจักรวาลอื่น นั่นทำให้ผมเนี่ยคิดว่า ไม่ว่าพื้นฐานจะเป็นคนดีสักแค่ไหน การใช้ Darkhold ไม่ว่าด้วยเจตนาดีสักแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายอ่ะถ้าใช้มันมากเกินไปอ่ะก็จะเข้าสู่ด้านมืดอยู่ดี ซึ่ง ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่วันด้าของพวกเราเนี่ยจะถูก Darkhold ครอบงำจิตใจนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่เป็นตัวบอกชัดเจนว่าวานด้าถูกครอบงำนั่นคือคำพูดสุดท้ายของ Scarlet Witch ในหนังนะครับ
จะต้องไม่มีใครถูกดาร์คโฮลครอบงำอีก
หมายความว่าหลังจากอเมริกาชาเวสทำให้ตัวเธอตาสว่างเนี่ย เธอก็รู้ว่า Darkhold นั้นน่ะล่อลวงให้เธอทำทุกสิ่งที่เลวร้ายทั้งหมดไปในหนัง ซึ่งเธอจะไม่ยอมให้ใครต้องโดนเหมือนเธออีกนั่นเองทำให้เธอเนี่ยทำการ ลบ Darkhold ออกจากทุกๆจักรวาลนะครับ จากที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ก็สรุปได้ว่า ผมเนี่ยคิดว่าวานด้าเนี่ยถูก Darkhold ครอบงำและดึงจิตใจด้านมืดของเธอออกมา จนทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นวายร้ายไปในที่สุด การพลิกบทบาทของ Scarlet Witch ในครั้งนี้นะครับทำให้แฟนๆ MCU หลายคนอาจจะรู้สึกว่า ไม่ชอบตัวละครนี้ขึ้นมานะครับ แต่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเข้าใจนะครับ แล้วก็เห็นอกเห็นใจตัวละครนี้กันมากขึ้นนะครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ คิดยังไงกันบ้าง สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอความกรุณาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพและให้เกียรติคู่สนทนาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ